ช่วงตอนที่ผมออกกำลังกายครั้งแรกเนี่ย ผมคิดว่าท่าเล่นหลัง lat pull down เนี่ยเป็นท่าเล่นอกด้วยซ้ำนะครับผม ตอนนั้นเนี่ยผมไม่มีความรู้เหี้ยอะไรเลยกับการออกกำลังกายในการเข้ายิมนะครับ คือแค่รู้ว่ามันน่าจะสนุกดีก็เลยลองเข้าไปดู ปีนี้ก็เข้าปีที่ 4 แล้วนะครับ ที่ผมเริ่มออกกำลังกายในฟิตเนส ซึ่งคลิปนี้นะครับผมไม่ได้จะมาเล่าประสบการณ์ว่า journey ของผมเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ผมอยากจะมา remind ให้คนที่อยากจะเข้ายิม อยากจะเริ่มออกกำลังกายนะครับว่าไม่ต้องไปแคร์นะครับ เริ่มไปเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าการที่คุณเรียนรู้ว่า เอ้ย ฉันต้องรู้ท่าออกกำลังกายนี้ก่อน ต้องรู้ว่ากินยังไง ต้องรู้ว่า train แบบไหนนะครับ จะได้แบบว่าเข้าไปในยิมแล้วแบบว่าไม่ไปอายคนอื่นนะครับ คือ who the fuck care นะครับ คือแบบว่าทุกคนเข้ายิมเพื่อที่จะไปพัฒนาตัวเองนะครับ ถ้าคนมันจะมองก็ช่างแม่งปล่อยให้มันมองไปนะครับ เราไปเพื่อ improve our life นะครับ ไปพัฒนาชีวิตของตัวเองนะครับ ก็ให้เขาแบบ mind your own business อะไรพวกเนี้ยนั่นแหละนะครับผมแน่นอนว่าการที่คุณรู้ก่อนศึกษามาก่อน มันช่วยทำให้คุณไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้นทำให้คุณผิดพลาดน้อยลงนะครับ แต่ว่าการที่คุณได้ลองผิดพลาดเอง ได้ลองทำเอง ได้ลองผิดลองถูกเองเนี่ย มันช่วยทำให้คุณรู้แน่ชัดนะครับว่าไอสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันเหมาะกับตัวคุณจริงหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าไปฟังอินฟลูเอนเซอร์บอกว่าทำท่านี้แล้วมันจะโดนหัวไหล่มากขึ้นนะครับ คุณไปลองทำเองไอ้เหี้ยแม่งเจ็บไหล่ชิบหายเลยนะครับ ไหล่แม่งกระดูกจะหักอะไรอย่างงี้นะครับ นั่นแหละร่างกายคนเรามันตอบสนองไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ train การกินนะครับผม ฉะนั้นลองเองจะดีที่สุดครับ ไม่ต้องไปฟังคนอื่นให้มากความนะครับ ลองศึกษาจากตัวเองก่อนแล้วจากนั้นค่อยไปพัฒนาเพิ่มเติมจากตรงนั้นครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมแค่อยากจะมา remind นะครับ ไม่ได้มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น ก็ขอบคุณที่ฟังผมนะครับ